สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ คุณพิทักษ์ ปังอุทา ตำแหน่ง Double Diamond e v e r 9ทิ้งงานประจำสู่ธุรกิจ e v e r 9เปลี่ยนชีวิตใหม่การเงินดีงานปัง ด้วยความพร้อมของบริษัท e v e r 9ในเรื่องของความมั่นคง และเป็นบริษัทที่มุ่งเน้นในการพัฒนาที่พร้อมจะสร้างอาชีพให้กับผู้คน และถือว่าเป็นบริษัทขนาดใหญ่ในอุตสาหกรรมธุรกิจเครือข่าย เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เข้ามาร่วมงานกับบริษัทนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ทำงานประจำเป็นพนักงานห้าง รายได้ไม่พอใช้ พอได้มารู้จักและทำงานกับบริษัทเอเวอร์ไนตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เห็นคือ ความเปลี่ยนแปลง สุขภาพดีขึ้น ความมั่นคงทางด้านการเงิน ซึ่งมีความตั้งใจที่อยากจะเห็นผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น และเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน และตนเองก็มีความภาคภูมิใจที่ได้ส่งต่อความสำเร็จให้กับผู้คนอีกมากมาย
ครับผมกัปตันชาวตระการนะครับ นักธุรกิจระดับ Double Diamond ครับของบริษัทเอเวอร์ไนน์ครับ
สวัสดีค่ะ ส้มกันชุตานะคะเป็นนักธุรกิจระดับ Double Diamond ของบริษัทเอเวอร์ไนน์ค่ะ
ก่อนอื่นเลยอยากให้เล่าถึงความสำเร็จที่ได้มาร่วมงานกับแบรนด์เอเวอร์ไนน์ในวันนี้หน่อยแล้วกันค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับตอนนี้ถ้าพูดถึงผลลัพธ์นะครับเรานะฮะสิ่งที่ได้จากเอเวอร์ไนน์นะครับหนึ่งก็คือที่ดินหนึ่งแปลงที่จังหวัดนครนายกเนาะแล้วก็สองก็คือ บ้านนะครับบ้านใหม่หนึ่งหลังนะครับมูลค่า 3,500,000 อยู่แถวแถวบริษัทเลย
ค่ะ แถวๆคลองสี่ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเราออก Mercedes ป้ายแดงนะครับ
ค่ะ
นะฮะเป็นของขวัญให้ภรรยาครับ
ค่ะ
ส่วนคุณส้มเป็น
ตัวเองก็คือเป็นแม่บ้านนะคะขายทุกอย่างค่ะสากกะเบือยันเรือรบนะคะแต่นี่ก็เป็นแม่ค้าขายจิวเวลรี่ด้วยนะคะแล้วส่วนคุณสามีก็มีธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับทำรถค่ะ
ครับผมซ่อมรถรอยบุบโดยไม่ต้องทำสีนะครับผมเป็นช่างคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยนะครับก็เคยถูกเชิญออกรายการถึง6รายการนะครับตั้งแต่รายการมันแปลกดีนะ Top Gear โลกรถยนต์ Made in Thailand ล่าสุดรายการกระบี่มือหนึ่งครับ
ค่ะ
ถือว่างานของผมก็เป็นงานที่ดีนะครับแต่งานเครือข่ายเป็นงานอีกงานหนึ่งที่มาเสริมให้ดีกว่านะครับก็ถือว่ามีรายได้2ทางดีกว่าทางเดียวถูกต้องไหมครับ
จะเป็นสินค้ามากกว่านะคะคือสินค้าตอบโจทย์นะคะและกลุ่มผู้บริโภคก็คือ ระดับกลางล่างคือได้หมดเลยนะคะแม้แต่คนทำธุรกิจก็ทำได้นะคะคือจับต้องได้สินค้าว่างั้นเถอะแล้วก็ตอบโจทย์แล้วก็ข้ามคืนนะคะแล้วก็ผลลัพธ์จากการที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่า ในเมื่อเราทำได้คนที่ตามเราก็ทำได้สิ่งหนึ่งที่ได้จากงานเครือข่ายคือเราชอบเที่ยวนะคะเราจะเที่ยวทั้งครอบครัวนะคะเราชอบเที่ยวกันเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราคือการทำธุรกิจคือนอกจากรายได้แล้วอิสรภาพทางการเงินแล้วก็ยังแน่นอนก็คือเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ
นะคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากขออนุญาตคุยนะครับเพราะที่นี่นะครับจุดเด่นของบริษัทเอเวอร์ไนน์ของเราก็คือสินค้านะครับเราจะปลูกฝังทีมงานนะครับแม้กระทั่งตัวเราเองทั้งสองคนนะครับให้ใช้สินค้าแบบ
ค่ะ
100% นะครับแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับแล้วก็เป็นผลลัพธ์นะเป็นผลลัพธ์ของสินค้าให้ได้นะครับอย่างผมเองตอนนี้นะครับเดิมทีนะครับน้ำหนัก85กิโลนะครับตอนนี้นะฮะตอนนี้
ตอนนี้เหลือ70เท่าไหร่นะ 75 75
75นะฮะ 75 ลดไปถึง10กิโลครับตอนนี้ครับ
ก็เป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ของเอเวอร์ไนน์นะคะของเราก็จะเป็นสินค้าที่ในกลุ่มของ ingredient ที่ไม่มีสารเติมเต็มพวกนั้นก็เกี่ยวกับมวลกล้ามเนื้อทั้งหมดเลยนะคะเราก็เป็นต้นแบบของการทำเกี่ยวกับอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเอเวอร์ไนน์เขาก็มีสิ่งดีๆให้เราแล้วก็เอาตัวนี้มาทำเพื่อที่ให้ทุกคนได้ต่อยอดในการทำธุรกิจแล้วก็ใช้ความรักนะคะ
ครับ ครับ ครับ
การความรักแล้วก็ใช้สายสัมพันธ์ในการทำธุรกิจนะคะคุณธรรมนำธุรกิจคือสโลแกนของเอเวอร์ไนน์ค่ะ
ครับ ครับและที่สำ
แน่นอนว่า ค่ะ
คัญขออีกนิดนึงนะฮะเราใช้นะฮะสิ่งที่เราทำก็คือเราใช้วิถีชีวิตนะฮะวิถีชีวิตที่มันไปกับธุรกิจได้นะครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมครับ ครับก่อนอื่นนะฮะต้องขอขอบคุณนะฮะ upline คนที่ชวนเราก่อนนะครับคุณสุรพันธ์กันทธรรมซึ่งเป็นนักธุรกิจระดับ Double Diamond เช่นเดียวกันนะครับและก็ขอบคุณบริษัทเอเวอร์ไนน์นะครับทั้งคณะผู้บริหารทั้งหมดเลยนะครับนะฮะ
ค่ะก็ขอขอบคุณท่านประธานนะคะคุณแม่สุนีนะคะที่เราพูดคำว่าคุณแม่สุนีเพราะว่าท่านมีความรู้สึกเป็นกันเองกับพวกเรานะคะทำเครือข่ายมาก็เยอะคือปกติเราจะเข้าไม่ถึงกับผู้บริหารนะคะแต่แม่จะมาใส่ใจกับพวกเราคือดูแลนะคะนักเครือข่ายเสมือนกับเป็น
ฝาก
ไม่ได้เสมือนก็คือครอบครัวเดียวกับท่านนะคะก็ดูแล take care ใครมีอะไรขาดเหลือท่านจะคอยลงมาช่วยท่านจะเป็นกระบอกให้เราว่าทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็คือคุณแม่
เป็นแม่ที่ปกครองลูกๆนะที่ดูแลลูกๆ
ใช่คุณแม่น่ารักมากเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำงานง่ายนะคะแล้วก็ทำงานง่ายคุยกับใครก็ง่ายแล้วก็ใช้จากความรู้สึกแล้วก็ความใช่ความชัดของเรานี่ค่ะที่จะทำเอเวอร์ไนน์ว่าเรานี่แหละใช่คือเราคือเอเวอร์ไนน์เพราะเราหัวใจเดียวกับท่านมีความรู้สึกว่าเราอยากให้เราอยากแบ่งปันนะคะ
ค่ะอะไรบ้างคะ
เชิญคุณกัปตันเลยค่ะ
โอ้โหเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะการทำธุรกิจเครือข่ายหลายคนนะทำที่ไหนก็แล้วแต่เขาเรียกว่า ทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จ นะครับเพราะโดยส่วนใหญ่ในการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จเพียง 3% แค่นั้นเองนะครับแต่ในธุรกิจเอเวอร์ไนน์นะครับเป็นบริษัทเดียวที่สามารถประสบความสำเร็จได้นะฮะเกินผมถือว่าเกิน 50% นะเพราะเนื่องจากที่นี่นะครับเป็นสินค้าขายง่ายนะครับนะสินค้าขายง่ายใครก็มาขายได้นะครับนะใครก็ไม่ขายได้แต่หลายๆที่นะครับสินค้าเป็นสินค้าที่ขายยากสินค้าขายยากก็คือเป็นสินค้าที่ราคาแพงที่นี่นะครับบวกลบนะครับอยู่ประมาณไม่เกิน500 บาทเพราะนั้นก็เลยเป็นสินค้าที่ขายง่ายใครๆก็ขายได้ใครๆก็ทำได้ที่นี่เลยเป็นโอกาสของทุกๆคนครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ